อาคม ฉันว่าเราน่าจะทำเพจลง Facebook กันนะร้านเราเนี่ย
เพจร้านน่ะเหรอ ที่เหมือนกับเพจเจอร์เหรอ โอ้โหไม่เอารอยยอด
หนักขึ้น
ดึกๆลูกค้าโทรมาเนี่ยไม่วิ่งหยอดเหรียญตามตู้โทรศัพท์กันเลยวะ
มึงไม่จบไงไม่ต้องทำแล้วล่ะขายแบบนี้แหละ
เอออย่างนี้ดีป่ะ
สวัสดีครับ
พอมีอาหารอ่อนๆอร่อยๆแนะนำไหมครับพอดีวันนี้ไม่ค่อยสบายครับ
อาหารอ่อนๆอร่อยๆใช่ไหมครับได้ครับจัดให้เลยครับเต้าหู้ทรงเครื่องไหมครับรับรองครับสดใหม่อร่อยแน่นอนครับ
โอ้โห
รับรองฟิน
นี่เลยครับงั้นผมเอาเต้าหู้ทรงเครื่องทานที่นี่นะครับแล้วก็เอากะเพราหมูใส่ถุงให้เมียผมด้วยนะครับ
ครับ อ้าวแล้วไม่เอาไปฝากลูกเหรอครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีลูก
ไม่มีตังค์นี่แหละ
นั่งนี่
เล่นเข้ากันนะครับ
ครับ
น่าไปอยู่คณะเดียวกัน
คณะตลกเหรอครับ
คณะหมูกรอบ
นั่งนี่ครับนั่งนี่นั่งนี่
ไปนั่งเลยครับแหมมาก็ฮาเลยเดี๋ยวจัดให้เลยครับสดใหม่อร่อยแน่นอนครับ
ครับผมครับนั่งนี่เลยครับ
ครับผม
ร้านเราอร่อยแต่อย่ามาดึกนะครับมาเย็นไม่ได้ลูกค้านั่งกันแน่นหมดเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะเต้าหู้ทรงเครื่องลองชิมดูครับอร่อยแน่นอนครับ
อันไหนไม่กินก็เขี่ยไปจะอร่อยทุกอย่างครับ ยอดส่วนแบ่งเอง
400เองเหรอ โอ้ยนี่ค่าโทรศัพท์ฉันยังไม่พอเลยเนี่ย ชีวิตมันขาลงนี้วะ
ก็ได้เท่ากันแหละยอดข้ายังมีเงินเก็บเลย
อ้าวก็อาคมแก่แล้วจะใช้อะไรอะฮะผู้หญิงก็ไม่ต้องเปย์ค่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องเสียวันๆใช้กี่บาทเถอะ
แล้วเงินที่เองได้ไปเสียอะไรบ้างอะ
ก็
อ้าวเก็บร้านกันแล้วใช่ไหมครับผม งั้นเดี๋ยวเราตั้งตีไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
เฮ้ยหมูกระทะ ไอ้นี่เองที่ทำให้ยอดมีเงินเก็บ
ไอ้เสือ วันนี้ไม่ต้องไปไหนดีกว่าว่ากินข้าวที่ร้านแหละจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
เอ้าอะไรอะพี่
นั่งนี่แหละเดี๋ยวข้าทำให้กินข้านะเว้ยเชฟระดับมิชลินสตอเลยสตาร์กูอยู่สตูลต้องสตอ
สตา